มาเด้อครับพี่น้องเมื่อนี้สิพาไปตัดฟืนมาอีแม่ อายุเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ สวนยาง จ้างบ้านผมเฮ็ดสวนยางบ่ค่อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันจะสวนยาง อีแม่บอกตื่นแต่เช้าไปเอาฟืนมาให้ ลาสิดังฟืนอาสิเอาฟืนมาย้อมกก ฟืนไม้ยางจังลุกไฟดีซั่นเด้ เดี๋ยวพาไปตัดเอา
เข้าไม่ได้ค่ะ
เปิดรั้วกันก่อนรั้วบ้านๆรั้วบ้านนอก เรามาอยู่บ้านนอกกับบ้านอุดรเราก็ต้อง ดูกลมเกินแล้วมันจะเสียบตาป่ะนี่
เสียบ
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยฝั่งนี้ป่านี่ที่อนุรักษ์ไว้ ถ้าอยากเผาถ่านนี่ก็ไปตัดไม้เผาถ่าน ซื้อเองทำเองไม่ได้ซื้ออะไรหรอกนี่ไม่มีตังค์ก็อยู่ได้ วิถีบ้านนอกเนาะ ไปกัน เมื่อก่อนมีตอนมันไม่ใช่ฤดูนี้นะมันจะเป็นเขียวชะอมเลยนะ เขียว ไม่ร้อนเลย แต่ตอนนี้มันฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้มันร่วง ได้กลิ่นเหม็นไหม
เหม็นอะไร
มันก็เหม็นขี้ยางไงมันจะมีกลิ่นเหม็นเหม็น เหม็นเปรี้ยวๆเหม็นเปรี้ยว
อ๋อ
มันเน่า
ไม่นะหรือเป็นโควิด
เฮ้ยโควิดที่ไหนอากาศบริสุทธิ์นะอยู่เนี่ย
อ่า
ไม่มีฝุ่นพีเอ็มมันอยู่ในกรุงเทพ แต่เราต้องหาไม้ยางก่อนไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ไม้ยางที่มันหักลงมา
แล้วอันนี้บ้านใครคะ
อันนี้ก็เถียงนาน้อยจัง
อ๋อเนี่ยเหรอ เถียงนาน้อย อ่ะแล้วใครอยู่อ่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนฉันก็อยู่นี่แต่ตอนนี้จ้างคนอยู่แล้วเลยไม่ได้อยู่
อ๋อก็เลยให้เขามาอยู่แทนเหรอ
ก็เลยทิ้งไว้อย่างนี้แหละ
อ๋อ ที่เก็บของไปแล้ว ตอนนี้
ใช่ เราต้องหาไม้ยางอ่ะ ที่ไหนวะ
อ่ะมายัง อันนี้เรากำลังทำอะไรคะ
เรากำลังจะเอาไม้ยางไปให้ย่า ย่าจะไปทำ ย่าจะเอาไปเผาไปจุด ย่าจะไปเผากกย้อมกกของเขา ก่อนกลับกรุงเทพเราต้องได้งานให้เขาสักอัน กลับมาอุดรไม่ได้พักผ่อนนะครับ ทำงาน ไอ้กันหมดแล้ว ต้นยาง
ต้นยางนี้อยู่ได้กี่ปีคะเนี่ย
ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาให้มันอยู่กี่ปีฝั่งนู้นนะครับผม10-20 ปี
อืม
เขาปลูกนานแล้วยางเขาหนึ่งต้นเท่านี้
อืม
ต้นมาเลย
แล้วถ้าไม่เอาเราก็เอาให้เขาตัดไปทำอะไรไปขายเหรอ
เขาบอกว่ามันสามารถขายเป็นต้นได้นะถ้ามันหมดอายุขายแล้วถ้ามันกรีดไม่ได้แล้วน้ำยางไม่ออกก็
อืม
เก็บศพ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนยางที่ไม่รู้ว่าทางออกอยู่ตรงไหนนะคะ <laughs> เข้ามาหลงเลยค่ะ รุนแรง
นี่แหละ ครับ ข่าวนะจ๊ะข่าวนะจ๊ะ ดูนี่ดูนี่คิดดูว่ามันกรอบแค่ไหนไม่ต้องฟันเลยนะ นี่หักแล้วหักแล้ว ไม่ต้องฟันเลยกรอบมาก
ยิ่งกรอบยิ่งดีเหรอคะ
ยังดีได้ไม่เหนื่อยไม่ต้องฟันใช้แรง ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่นะคะดูนี่นะดูนี่นะทุกคน นี่หักแล้ว ได้แล้วสองท่อน ต้องใช้เปลืองแรงฟันให้ขาด นี่ ได้แล้วกรอบมาก คนไหนที่มีสวนยางจะรู้ว่ามันกรอบจริง ทำให้ดู นึกว่าจะอัด
ทุกคนคะ ตอนนี้เราติดลมค่ะ
วัดตกอะครับ กินไรไปได้เนี่ย กินข้าวใส่ ห้องนี่บ่ เดี๋ยวมาดูน้ำยาง เดี๋ยวเขาเดียวบ่ ไม่พี่อะไร เอาลงอยู่บ้านเอาผู้เดียว ดีอะว่ะ ดูน้ำยางเอามาดูพี่
ไง
เอามานี่ดูน้ำยางนี่ นมข้นนมข้น นมสดหวาน จักหน่อยไอ้เที่ยงบ่ายเหรอสิครับ ติดงานอยู่กรุงเทพ ไม่เฮ็ดธุระ มันบอกมาเอาเพื่อนไหนได้นะ มันแดนนะบอก มันไปยากเว้ย สิเตรียมหมดแล้วเนี่ย ครับ ง่ายป่ะ บ่ อยากมาเที่ยวบ้านผมเลยมากางเต็นท์เดี๋ยวผมพามากางเต็นท์ที่สวนยาง ทำไก่อบฟางกินอร่อยอร่อย ติดต่อผมมาเลย FC ทั้งหลาย ใครอยากมาเดี๋ยวผมหาโอกาสดีๆพามา เที่ยวอุดรธานี ตั้งแคมป์ที่สวนยาง โอ้ย ไม่หักเลย
ว้าว
ทั้งหมด ไม่หักเลยว่ะท่อนนี้เหนียวมาก
มันเหมือนกำลังใหม่อยู่เลย ไม่ตกปะเนี่ย
สงสัยมึงโค่นลงมามั้ง
สำหรับทริป
มาเก็บฟืน
ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝาก
ฝากกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
และกดติดตามด้วยนะคะ
ติดตามไปเล
บ๊ายบา
ย
ย
หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง KN Story
KN Story.